ฮะอะไรวะ
กระนุ่ง
โอ้แน่นอนแล้วว่าซากาโมไม่ได้ติดวะ
อัพโนเซียนะนี่
โอ้ยเสียหมอเป่าไอ้เจ้าหมอเป่า อนามัย
โมเป้า
หมอเป่าอนามัยนะไปเป็นอัดมามันเอาไปอัดไป
น้ำโมเป้าเจอนะ
เป่าเป่าอนามัยนู้
นี่ KUBOTA ละอัดโดดเลย
นะ
เราเจ็บ
แน่นอนนะวะดีเริงเลย
แน่นอนแล้วโอจูแล้วไหมกดสิบบาทสิบบาท
โอ้ปีลุ่ม
โอ้พี่ลงนั้นเลยแต่อาจจะวน
ใจหยัดลูกเมย์
โอ้
คุยตึงเลย
ว่า
อะไรจุไอ้ตัดเรลุนทำไม
นะ
นี่บอลจมูกเลย
ว่า
นี่
ความงือเลยไอ้
โอ้อะไรตลอดเลย
ทับจนเลยไหมนี่บอลจมูกมาโกนี่มา
โอ้ตายเลยโอ้ตาย
เลยเร็ว
ความงือเลยไอ้
โอ้อะไรวะ
ลูกว่าโนเดินหรอ
โอ้
โอ้ ใส่ยานชื่ออะไรเลยสิ
เคยยุบยังไงไหม
โอเคอยู่
เรารับจนไหม
ตราเลย นี่ก็กล้องด้วยเหรอ เริ่มแล้วเสียง
รถโตเกียวมันพูดรั่วดิ รถโตเกียว
รถตามกองร้อย
ฮะ
รถตามกองร้อย ที่จะไปจัดงานเลยว่าลูกเราลูกเที่ยว ไอ้เจ้าอะไรหมดโรงพยาบาลอะไรหมด เฮ้ยอะไรหรอ โอ้โหหาอะไรหมดดิ โอ้ตัวโอ้ซีโต้ มาจับเราเอ้ยเจ้าไปดูทุ่มครับ
น้ำเคยตู้อยู่ต่อ ฮะ
อ๋อ
เฮ้ย
ต่อต่อจะไอ้อยู่ก็ไอ้เกียร์ตัวเจริญวิ่งเรากราวในที ก็ไอ้ปากกาดันอย่างไร แกงเองเองยังไงเจ๊ มืออะไร
นาเวีย
อืม นี่เคยเคยทำเองนี่ ดีไอ้ต้องหอยไหม
หน่อยค่ะ
เดี๋ยวเชื่อมเชื่อมปอกคมอีก ผมเริ่มปอกคมเลยกี่เกียร์เจ๊ของนี้นี่กี่เธอบักของไหน กี่เธอกี่เธอบักมาหนึ่ง ฮะ บักบอกว่าที่เชื่อมือว่ะตรงนี้ทำวัน อืม เกียร์จนได้นะเกียร์จนได้ตัดไหมวะตัดไหม
ก็ นี่ตรงเจงไฟเบอร์ที่
เนี่ยเนาะเออไปไป
ไฟเบอร์บริษัทอาทุ่มเนาะ
อ่าครับผมเนาะ เออแล้วแต่เชื่อมันต้องเนาะ
วิเชนเลย
ใช่นี่แหละแล้วอุ้ยซูน ต้องลงคลึงดักเสียบติดเลย
สู้สู้ตัวนี้มัน ตัวนี้กล่องเยี่ยง หมดยูกล่องเยี่ยง
แน่นอนนะว่าคานูว่าเลิกอ้อเลย
หยิบมาหาโอ้ยหาทับผม
เออ
หาทับก็ต้องปีคิว
พี่ฟิว ตัดได้เลยคุณครู คือรับผิดชอบโจ้เลย
ตัวมึงเจ๊ภายในสองวันหรือสามวัน เดี๋ยวเราตัวมึงเนาะ
ตัวพิเตอร์เอง
เราตัว ไอ้จะรับกันได้พ่อบอก
อืม
นี่นะ
เราเฮ้ยโมรับเลย
โน่ไอ้ติ้งอะไรเนี่ยก็เธอเป็นเรื่องเขา พอน้ำมันเดินสร้างบ้านเฮิรนก็เราตัวเดียวเลย เขาเกี่ยวพานไปอยู่หน้าไปอยู่เนาะ
โยโมเฮ้ย
เวลาที่จริง แต่น่าไปจี้ก่อน
เด้งดี อาเบีย
นายนายนายเราพี่นาย นาย นายนายครับ ฮะ อะไรกับพวกเขาอะไรจะเป็นเกียร์ในตาเลย อะไร ครับ
อ๋อนี่ใบเชียร์ในเชียร์นี่เขาล่อมารู้นะเออเมียน เมียนโอเค โรเลยฮะนี่ นี่ว่าไปเชียร์ตัดโรเลย
เราจะพูดเลยนะ นายรถนะนาย นายตั้มมันนี่ โอ้ยเรื่องอยู่อะไรรถพูดพัฒนา
ครับที่เท่า
ฮะ โอ้โหเหมา ทางการจะทุกเลย
อะไรเอ่ย
ทางน้ำมันหนูฮะสองพันเก้า
เกษตรรุ่งเรืองนะ
เออ
เออไม่ต้องนอนเองไปเท่า
นี่เคยถ่าย แล้วไปจูเรียนอะไรกัน นายบอกกันนะนายเดี๋ยวนี้ นายบอกเลยนะ
อยู่อยู่ อยู่แต่เจ้าหัวเท่า
Ini cocok kita.
อีเกิด อีกดเรียงตุกเลยเด้อ
Kere em dia tu buka tahan yo kasi hong kli yang kira.
เตะตุกอีนอนเลยไปเงย
Ku kisi yo kan.
เตะกู ตุกอีเกิด
Eh, ta tu bin klo ruk si dai.
ปล่อยเบี้ยลูกซีมันเริ่มทำหน้าแต่ว่า
Lu le li. ไม่ว่าออกเชื่อมเชื่อมเลย เอ๊ะ มีกัดกลุ่มเลย ที่ตัวอย่างนั้นจ้องร่วงกร่วงวะ ฮะ ร่วงทะลุบ่
อืม
ออกไปบ้านฉันดูจัด
โอ้ รองน้อยขนาดนั้นเวยแค่เลย
แน่นอน เออตรองแล้วก็ เออไม่เห็นเลย
ไป ลบไปลบ
แล้วลงไปลิงครูนใช่ไหม
อืมไปลบ
เมียนเมียนเมียน
อืม
เดี๋ยวจะให้ลงกึ่งถ้าลงกึ่งกี่ดักในห้องนั้นเนาะถ้าลงกึ่งกี่ดักตรง
นู่
วินเรืออยู่เชื่อมเมียนไป
อืมกี่กี่ตั้งศูนย์
กี่ตั้งศูนย์วันเมียนไป
เนี่ยนี่ก็บานศูนย์น้อยนุ่มมึงอ่ะ
บ้านเอ้ยไม่ตื้อวิ่งกลางวิ่งแต่วิเวียน
อืมเวียเกิด
วิเวียนกากบาทวิลิงครูนบ้าน
เวียเกิดอันนี้เออ
วิเวียนกากบาทวิลิงครูนบ้านเนาะนิดหน่อย อาราโคมติด ครับผม ใจเย็นๆอัดให้ทุกคนนั่นแหละ โนบนเตหังรอยที่ที่ทิ้งมีบนเตโนอย่างเจริญ
ก็ได้
ครับว่ายังไงยาย นี่เล่นโว้ยยายอัดพ้องนี่มันเป็นบันจบอัดก็ยายสนมึง เล่นโว้เพลงยายโยรถมาอัดเนาะ มันก็ มามาเตือนบันอัดของยายสนมันอัดอยู่ของมาจำอัดผมยายสนเลยเด้อ
สุดยอดสุดยอดนะ มาดูต่อ ส่วนอุ้ยเต้นเจียงนัดไหม
ยายไปเตือนน้อยที่อาจมุนว่าจองมามันเตือนวางหนูมาเตือนอย่างงานมาจำตัวอาจอยู่ตัวโอ้ยของยายสน เล่นโว้ไปบุญรามไงหนูฮะ เล่นโว้เนาะ มาพวกมาก็ได้ตักตู้ที่มาใส่รีบลง เตเตเตบาดไปบุญรามไงเด้อ บาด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  บาดบานอ่านมาโทษตบรามไว้เบอร์ตะวินเมียนเนาะมามันเมียนเบอร์อย่างเงี้ยได้มันเมียนเบอร์ตะวิน เต็งเมียนตะวินสูบไตรซี่ได้เนี่ย ครับบาด นี่นบเตี้ยหนึ่งรถอัดหน่อย เพราะว่าหนึ่งรีบอยหน่อยนี่จนบานอัดครับบาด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 
อีเกิดเลยเด้อ
ฮะ
ได้อีเกิดโกรกูเลยเด้อบอลโอ่งโจแต่น้องเธอ
บาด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 
เธอมาลุกปีโอ่งโม
เจาะเจาะเจาะม่วงได้ใต้เด้อบ่
อันนี้เลย
แตกแล้ว
เซฟโซบรีใต้ดำเนี่ยไง
ฮะ
ใต้ดำเนี่ยไง
เดี๋ยว
เซโซบรีม่วงเจาะ
ใส่สุรีให้ออนเนาะเอ
ใต้
ให้ปนหนะแล้ว
โบ
ให้ไปพื้นอัดออนเนาะ
อ่อนโค
อ๋อให้เลย
โอ้ก็รอไปอ่อนอัด
อัดโอ้ไม่ตับเป็นนับเป็นนาว
ก็รอนับปีนะ
เออเดีย
เรียบบ่
เออ
โอ
น่าเดียคลั่งเอ้ยตับเป็นนาว
้ ตับปีนะนั่นเนี่ยไม่ความไปนั่น
เดี๋ยวเดียเจ้าเนี่ยคลั่ง
โอ้รถเราเซ็งรถเราเซ็งกินเจลนับเลย
พี่ เออเจ้านับโอ
โอ้รถ้ให้เพื่อให้เจล
นับตั้ง ฮะ
รถให้เพื่อให้เจลลูก
สามเม็ดแล้วตู้สามสี่เม็ดแล้ว
โอ้ผมกินจวลข้างมาเต้นึงโอ้มันน้อย
เออพืชเลยเนาะ
น้อยจวลพลือข้างเหรอ
เออ
เจเลย
โอ้บนเอาเวลารถอัดไปสู่มาเรียบเรียนเราเซ็งกินเตอร์เลยนะไอ้บิ๊กอัพตีละเนี่ย
เออ
เนี่ย
เออ
นี่รถรถอัดอะไรไปสู้เจ๊เลย
เออ
เอ้ให้โบเจเลยเหรอเนาะ
แล้วบนน้อยเตอร์นะ
โอ้เจ๊เราสนใจแล้วตู้เพื่อน อาโมรถเกียวรถ อ่าดาวขนองกันหมอ
วัวดาวขนม
ไอ้เยอะทอเยอะทอระนงไอ้เยอะทอระนงนะ
อะไรโอ้ ตู้
ดาวขนม
เออ
ไอ้จี้เลยอ่ะแม่น่ะ
จีเลยฮะตู้
วัวคือในตะพลดาวขนม
ไอ้มันนับวงกินพิษสำคัญอ่ะเต้นจี้เลยอ่ะแม่น่ะ
เออ
โอ้ไอ้เยอะทอระนง ไอ้ไอ้ไอ้วัวอะไรเนี่ยเป็นเป็นเป็นจี้เลยอ่ะ
ดาวขนม
ว่าตองกองตากันตู้เต้นเออเรียบร้อยเลยไอ้
โอ้ ลอยดิ
โอ้ยเกลียเลยพื้นเลยเนาะ
นับ
ดาวขนม
ดาวกันนงไอ้ดาวเยอะทอระนง
เออ เออเยี่ยวอ่ะเออ
โอ้ยแล้วเอ KUBOTA เอาเลย
อืม
ไอ้ปีลอยเซ่ ไอ้เยอะทอระนงนึง ผมจรูนรอดูเจือนลืออุ้มจำอุ้มบนเอาตั้งนงล้อเจ้าจำถึงเตอหน้าแม่น่ะนะอุ้มล้อเจ้าบนเซม่วงอ่ะแม่น่ะ
เออ เออฮะรอเจ้านาไก่ฮะ
อันนั้นก็จะโทษลัดยางอ่ะก็
ลัดย่างครูเริ่มให้จีตู้ตู้ตู้คลองตู้
โอ้ยดี คือเตะเกาะเตะเกาะใหญ่เตะเกาะใหญ่ดีมาปากไกเรือแม่น่ะ
เรียบร้อยเลยให้ตู้ อืม
ของกีเสกินกราวเนี่ยโอ้ยอุ้มมวยจับเอ็ดอ่อนเนาะ
เออ ไอ้แล้วว่าเรียบร้อยแล้วเสียง โอเคแล้วพอนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
โอเคแล้วครับ
โอเคแล้ว
มือซูนนั่น เลิกเลิกมือซูนนั่น
โอเคแล้วพ่อ
โอเคว่าไปเสมอ นะ
เวียมันเพี้ยนโอ้เวียมันเพี้ยนเจ้าเด้ขันกัด กูจุก
เออการตัดลูกหมูเพียนเจอเนาะ
โอ้ ขันกัดอ่าไฟ
เวียเพียนใจยังก็ได้เด้
นี่ กูใช่ดิก็เลยจะลง
นะ
นี่
กรูมันก่อนโจ
กูเร็วโอ้ยไหม
ไอ้ชาชายนิดนึง
โอ้ยเฟเฟเฮ้ยเนี่ยขบม่วงตะพลแต่ในไอจีเนียตัวใส่ม่วง
ใส่กินเดียวได้จี
คีบคีบอยู่ดูอยู่คีบคีบซะนู่น
ฮะได้จีเนี่ย
โอ้ยอยู่คีบคีบซะ
เออเราใส่ได้จีเนี่ยตอน
รถใส่แต่ไอ้จะเตะเชาะฮะเนี่ย
โอ้
ฮะ
โอ้ย
จีแม่นานละดูให้แม่ตะพลมันเอาเกาไกเฮ้ยจีแม่ไหม
เออ
โอ้แต่หาไอจีอ่ะ
ไอ้จะเตะเชาะ โอ้
เปิดเทนะเปิดเทกูไป
เออหน้ารถกี่อุ้มบนเอ็ดเป็นได้อ่ะเรากี่รถโจรทุกอย่างโอ้ย เมนเทรถปุกเจียนจวดเทปืนสั่งเลยรถอัดอู้น่าจะเป็นปืนสั่งเลยท่า นี่ได้แต่ตะอดนี่นะรถ KUBOTA นี่นะนี่โอ้เล่เล่ตากี่การรถอัดพวกโอ้ยอัดอ่ะนี่ฮะ
สนอยโจ
พวกกินดักตรูเลยนะฮะ เดี๋ยวเทรถพวกกินดักกินดักตรูเลย
อืม
โอ้พี่อัดตัวดักตรูเนาะ รถอัดอ่ะกี่ปาจี้อ่ะ เดี๋ยวตรงมันโอเค เล่นได้ไหม
โอ้สำเนียงมันถือว่ามันวีกก็ได้นี่
เออเลยไอ้เรื่องตรองมาเรื่องตรองมันก็ยังกับตึง
มันวีกดิสำเนียงนางวีกเนาะ
วีตีน เออกัดเลยไม่ได้ที่มันกัดวิ่ง โอ้ยไปเลย
โอ้โห
จะมานับโรเลยยุติเป็นทหารจำอยู่จะมาทหารสี่จริง โอ้จะมางานโร บอกไปเลย บอกเป็นตามตัวเดวี่นะ ยัว ยัวเป็นเป็นผมเลยโย
เดี๋ยว
ฮะ
ฮะ
เป็นผมเยอะ
โอ้วิววิวเศร้าโจ้
ไม่หรอ
สายเด็กฮะ
อ๋อ
ผมกินอยู่เส้นทุ่มโบ
เป็นเป็นนี่ไง
อืม
โอ้
ได้ตรงนี้
เป็นมุกนี้คุณฟัง ก็พี่โยออกกาเฮ้ยเก็บงานไปบำรุงทำไงจะดีจำตัวคนเก็บหมดเลยเราเด้อ ในโรงเรียนเบียร์ เรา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 
โอ้นี่
โอ้
โอ้นั่นก็จะโน
โอ้เลยรถดูแล้วโอ้
โอ้
โอ้เลย
ตีมอกอีนู่ยมเคย
อะไร
นู่ยคันกรอยมเคยไปเลี้ยว
โอ้เลย เลี้ยวยังนาคันกลอยแล้วก็วิ่งมุกอยู่ เลี้ยวยังนาคันกลอยแล้วก็วิ่งมุกไป โอ้มันจะไปเลี้ยวไปรถ
เลี้ยวนะเปิดไฟเลี้ยวไว้มันจะแซงมันจะแซงมันชะลอไว้ไม่เห็นหมด
โน
คันหลังมันชะลอไว้ เขารู้ว่าคันนี้จะเลี้ยวเข้ามาเขาดูเหมือนกันเลยขับรถ
วิ่งมุกเลย
ขับรถมาแล้ว
คอยเป็นไปเลี้ยวโค้งเลย
นะเบอร์ไปเลี้ยวทุกโมปีน้องไปแม่โจรเล็ก เบียดนัง เบียดนังแซงเบียดนังแซงมือเนาะมือเจาะแล้วมือนังแม่โจลูก บิชะลอทุก
นายเจ้าไงนะ
มันชะลอทุกไปชิดซ้ายออกไป มือแล้วก็มอนี่มันแซงสิ
นายไปไปไปโรงเรียนวันไหนเดินตามปากเอาของมา
เนี่ยเครื่องมือสูบไหมตัวเนี้ย
เนี่ย เออคุยเลยเลย เออเลยของเรื่อง
นี่บ่
น่านึง ไอ้บ้านบ้านตรงชุ่มดิ
โตฮะ
ที่ไทยนาก็เยอะมันแล้ว
เอกชนโจบริหารเฮ้ย
แต่เว้ย
ตัวเอกชนโจบริหาร
มาโจตัวห้าเต้กินไล่กูเต้คือ
เนาะใส่แบบเนี้ยฮะ
เคยนาทีเดียว กำการที่เรียบร้อยไหมเนาะบ้านเนี้ยคือ
ฮะ
กำการที่เรียบร้อยไหมเนาะเนี่ย
ไอ้ปีเมนเนี่ยนึงนักบาลเลยหนึ่ง
เออ
ไอ้ปีเมนโม้เร็วกันเลยเนี่ยก็
ตัวเนี้ย
เป็นไงนะ บอกลูกปีหน้า
มือสมือฉีกจะกบ
บ้านนี้กี่นึง
ฮะ
บ้านนี้กี่
มันเขา ฮะมันเน่งเขานี่
อานาเบีย โอ้ไหมคนใหญ่วะ โอ้ บาลคุก เนี่ยไอ้อะไปเกิดก็จะ อ่ะทีนี้ก็คิดตอนนี้คิดเนี่ยก็พืชโอ้ตอนนี้ก็พืช
เอ้ย
เอออัน
เอา
อะแดปเตอร์น้องมันอะแดปเตอร์เธอ
เออ
เออ
เออไอ้จี วู้
โคโคโคเน่เกตะจัวน้องเจ้า
เออโอเคแต่จั่ว
เออ
แต่จั่วจีเนียแล้ว
ตะจัวจินนครสวรรค์แล้ว
จากตามก่อนเลยอย่างกี่โมง
เออ
ฮะ
จากตามก่อน
โอ้ อ่อน
โอ้ระบอก
เลย
ใหญ่นวล
ระบอกกี่โอ้ยจรอนยกมาแต่จั่วนี่อยู่ตัวไหนอ๋อฮะ
โอ้ยใหญ่นวลไวเปื้อน
อยู่ตัวไหนอ๋อฮะ
นี่
แม่นบ่
นู่
นึกเยอะทางยาวหรือมั้งกู
ทางยาวโกนกิโยเต้า
ทางยาวที่อะไรอยู่
อ่าต่อละ
Kalau ada lu enam dia baru ni.
ว่าอยากให้ดู
โยโบทางยาว
Dia tahu dia pernah sup tau dia tahu.
โอ้ย
โยโบทางยาว
Lai cái
เออเดี๋ยวดูใคร
เกินฮะ
Dia pernah cho sup tau.
ใช่ละจุดสูบยางรถได้
เออพอจี้อะไรตัวนี้
กูเดี๋ยววัดก็มีอันเคยวัดเคย
เออเวียเวียมันอันนี้
เออตู้เนาะ
เวียตู้เวียดันมาดิ
ดันบ้านเตะตู้มอไซค์บ้านเนาะ
ดูรถตมมาเต้
บ้านเตะตู้อย่างนู้น ชอบฟรีบ้านเนาะเนาะ โอ้ดึงบ้านติง ตุเปซีซอตัวบ้านอย่าเรื่องเรื่องนู้นแกงเนาะเรื่องเคยซอตัวเลยนะ
โอ้ยเยอะ
คันเรื่องเดี๋ยวติงโตรู้ บ้านยังเคาะซอดิทีเนาะ
กันเรื่องนะ
เรื่องติงโตไปนี่รู้เรื่องนะ
จนเอาเกินเกิดเตี้ยฮะตะมือมาเมนดิ
เคยอยู่ก่อน
ฮะจนหน่อยเกิดเตี้ยตะมือมาเมนคันนู้นสิ
ra cho đi luôn
เด่นโบตะมือมั้ง
มือมา
เมนดิมาทารถมา
À cái đâu kia mới chọn
แต่คน
เออทารถตะทุนเอง
ไอ้จีไล่มั่วอยู่นี่
ฮะ
Đó, đều cho tụi tụi.
เลยบัตรสะไป
ดิ
โอ้ออนโคเนาะจ้าจีมันเอาโคอะไรเต้
โอ้โลเนี่ย เอ้โลสักด้วยวัว
ออนโคเนาะจ้าวะจังผี
ชอบกันล่วง ชอบกันล่วงเว้ย อาโมโกตัวจ้าเนี่ย
โอ้นับแปดมือออนโคนะมูดจ้ามือจีอ่ะเนาะ
กดอะไรบ้างเนี่ยให้ โอ้เลยแล้วได้โชคอีก เยี่ยม
ฮะ
จบเลยแล้วเนี่ยฮะ
ถูกเด็กโอ้เนี่ยเลยฮะ
โอ้ อย่างใน
ร้อยหนึ่ง
สกไอ
ไอ้
ฟิน
โชคไอฟิน ทุกอย่างครบ เดี๋ยวจะขายน้ำมัน
เออ เออ
เอาร้อยยี่สิบเอาร้อยหนึ่งสองร้อยทอนในห้าสิบบาทสองร้อยห้าสิบ
หมดรถมอเตอร์ไซค์จักรยานห้าสิบ
บูทบูทไอ้ซึกนี่นี่บูทไอ้ซึก
เนี่ยพอเนี่ย
เนี่ยพวกไก่ฮะ
อุดซึกบ่
เอออาบอลเทียงงแงงงแงนี่
อ๋อ ไม่ให้
ไก่เอ้ยบูทไอ้ซึก
แล้วแล้วอ่ะ ยางวงโลอ่าสองศูนย์ก็ดูสองนิ้วอ่ะ
ฮะ
ยางสองนิ้วอ่ะใส่ในสองนิ้ว จักรยานสองนิ้วอ่ะอ่ะสองยี่สิบนิ้วเอายี่สิบนิ้ว
สิบสอง เกิดยังไง
ตอนนี้ ตอนนี้ยี่สิบ
ยางใน
อืม
นิ้วนี่
ยี่สิบนิ้วไหมน่ะ
ยี่สิบเบอร์ยี่สิบบ่นี่
อันนี้เบอร์ยี่สิบหกโบนี่
ได้ยี่สิบหกอันเนี้ยโมกันแน่นล่ะ
เออเบอร์อยู่
เกิดเกิดเกิดอืม
เกิดไหมน่ะ ยางนอกยางใน
เกิดจิม
โอเค
เกตะจั่วพวกไอ้ปีเฮ้ย
เกียร์จั่ว
ฮะ
เกตะจั่ว
ยั่วบ่ยั่วยังไงเยอะ
เออให้จีบให้จีบเจ้าจีบประมูลในเจ้าเร็ว
แม่นบ่โอ้ได้นอนนอนยังไง
เลอะเลอะจะรั่วแน่จิ้มเลอะก็จะจั่ว
แม่นบ่
โอ้สายเบรกสายมอ
แม่น
ดูเดิมมาตายจนหายเบียร์มึน
เออ
โอ้หายไปเออไป
อืม
ห้าพัน
พวก
โอ้ยหมายเบียร์รวยบุญบ่อ่ะเบียร์รวยบุญบ่
พวก มีรวยสี่สิบจีแต่พ้น
โอ้ยก็นี่
มีรวยยี่สิบกับพ้นเจ้าเจ้า เอ้มาคาลูกยางนี่ไอ้
ว่านี่ไอ้เคลียงล้อนี่ไม่เลยแล้ว
เออ
อ่ะขอบคุณนะดา
ครับผม
โอ้ยแต่ยั่วจะเลยไง
เอตจุจะเลยรู้เดิมตายจนเบียร์มื่นปวดเติมหน่วยไซ
โอ้
บีเกิดได้โทษ โอ้โอนจะไปฟัน
เลิกเรียนเลย
โอ้ไปเยอะๆจีเบไปไปดิจีมาเจ้าย้ายไปวัวโมอะไรอะก็เตะไปวัวจะพูดไหนแล้ว
โอ้เลิกจะรวดได้ยินแล้ว
จะพูดแล้วดูยางปีหนู
ฮะ
เลิกเลิกจะรวดได้ยิน
ยางปี
แม่
แล้วไปปั่น
โอ้เนาะ
เราตันเบียร์มือนะรู้เราเลยไม่ไม่ใส่เจ้าก็กระไดโจ้ไอ้เบียร์ไอ้ไปปั่นพวกไป
เออ
ไอ้ดูอะไร